ศรัทธาบารมีสิริจันโท มนต์ขลังแห่งตำนาน เมตตาวาจาสิทธิ์ ณ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงปู่ศิลาทรงเมตตาเปิดพิธีรูปหล่อหลวงปู่ศิลาณสถานีตำรวจภูธรเขาวง อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมประธานพิธีพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว และทีมงานป๋องสุพรรณ เวลา 13:30 น.พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว และดร.เสมองิ้วงาม คุณป๋องสุพรรณ จุดเทียนชัยน้ำพระพุทธมนต์ พุทธาภิเษกวัตถุมงคล นามฤกษ์ รุ่นรวยท่วมล้นโกฏล้านล้านหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับวันนี้ก็ได้ นำเอาเหรียญรุ่นรวยท่วมล้นโกฏล้านล้านนะฮะที่หลวงปู่เมตตานะครับได้มา ทำพิธีนะครับถือว่าเป็นพิธีที่สำคัญอีกพิธีหนึ่งยกพานครูแล้วก็ถือว่าเสกนำฤกษ์นะครับอีกวาระหนึ่งก็จะเป็นวันที่ 21 มกราคมพบกันที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะฮะ ที่เราจะทำการงานพระทายข้าวเปลือกนะครับก็ถือว่าเป็นวาระพิเศษนะครับโดยที่ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ก็เหรียญรุ่นนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ เพราะว่าหลวงปู่เป็นคนตั้งชื่อ รุ่นรวยท่วมล้นโกฏิล้านล้านนะครับ แล้วก็พิธีที่เราทำนะครับบวงสรวงแล้วก็หลอมมวลสารและวันนี้ก็เสกนำฤกษ์นะครับ เหลืออีกวาระหนึ่งวาระที่ 3 วันที่ 21 มกราคมพบกันที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ สุดท้ายนี้ขออำนาจบารมีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท จงหนุนนำคุ้มครองให้ท่านแฟนเพจ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมปรารถนา โชคดีทุกท่านครับ พบกัน 21 มกราคมที่วัดพระธาตุหมื่นหินครับ สวัสดีครับ